สวัสดีครับ ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้กลับมาแล้ว นะ ช่วงเวลาว่างนะครับ วันนี้มารีวิว ชุดเครื่องเสียง Sony นะครับ วี เอ็กซ์ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของซีรีส์นี้เลยนะครับ ซับคู่ ตัวนี้ใช้งานได้ขยายกับวิทยุสองอย่างนะครับ เทปซีดีใช้ไม่ได้แล้ว นะตัวนี้มี surround ด้วยนะ surround ต้องใช้ สายเสียบทางด้านหลังนะครับ surround ไม่ตรงรุ่นนะครับ ตู้สภาพนี้มาเดิมๆเพิ่งมานะครับเดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ surround จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่เราไม่มีสายมาให้นะครับเขาไม่มีสายมา จะเป็นสายแจ็คเสียบทางด้านหลังนะครับ หลังเครื่อง ตู้สภาพ ค่อนข้างจะขี้เหร่ไปนิดนึงนะ <laughs> แต่ไม่ผุนะ มันถลอกปอกเปิกไปหน่อยนะครับ แต่มันจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาเยอะนะ เอามาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ สภาพเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับสภาพใกล้เคียงกัน แต่ไปถึงก็ผุกระบวมนะครับ แค่มีรอยถลอก ผ่านศึกมาเยอะนะเครื่องนี้ ตู้มันตู้มันหนักนะครับ เสียงแหลมสวยนะเสียงแหลมไม่ขาดเลยนะครับ สภาพสวยมาก เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ เหมือนกันนะครับ ใกล้สงกรานต์แล้ว ใครชอบชุดหนักๆแน่นๆเลยก็ชุดนี้ก็ได้นะครับ รีวิวรีวิวทิ้งท้ายไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ยังติดตามอยู่ นะยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ เพียงแต่เราติดงานเท่านั้นเองนะ วันนี้ว่างแล้วมารีวิวสักเครื่องหนึ่งเป็น วี เอ็กซ์ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับชุดนี้ เดี๋ยวมาลองฟังทางด้านต่อ พ่วงโทรศัพท์ เราเสียบตัวรับสัญญาณบลูทูธไว้แล้ว
ได้มาพบคนงาม ซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเป่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องฟังประคองความหาให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่ายากจน คนบ่ มี หาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ได้มาพบคนงาม ซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเป่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องฟังประคองความหาให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่ายากจน คนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ครับชุดนี้เสียงเบสหนักแน่นนะลอยไกลมากนะ เสียงดีมากเลยตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปของเขาเลย VX เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามอยู่นะครับสวัสดีครับ